ประกาศ ประกาศ ใครมีพระเนื้อหาแบบนี้รีบเช็คด่วน พระสามวัดที่มีเนื้อหาเดียวกัน ไม่แน่อาจจะเป็นพระที่สร้างมาพร้อมกันก็ได้นะครับ องค์แรกคือพระสมเด็จเกศไชโยหกชั้น และองค์ที่สองคือพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่สามพระวัดปากน้ำนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุนพันล้านนะครับ ขอแนะนำสมเด็จองค์นี้ และก็จะมีคู่เหมือนอีกสององค์ให้ท่านได้ดูและศึกษาเนื้อหาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ทุกท่านดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่คือเนื้อหาที่นุ่มหนึบและน่ามองน่าส่องอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งพระลักษณะนี้คือพระที่ถูกสร้างขึ้นมายุคหลังปี 2500 แน่นอนครับ ดูจากผิวพรรณและเนื้อหาพระแบบนี้ ไม่น่าจะเกินยุคหรือทันสมเด็จโตท่านสร้างอย่างแน่นอนครับ เรามาดูเนื้อหาร่วมกันนะครับ ว่าพระแบบนี้ ว่าพระลักษณะนี้และผิวพรรณอย่างนี้ จะเป็นพระที่แท้และทันท่านไหม พระที่สร้างมาจากปูนเปลือกหอย และก็ผสมน้ำมันตังอิ้วที่มีอายุ 100 กว่าปีนะครับ การยุบแยกย่นจะต้องมากกว่านี้นะครับ และเนื้อจะต้องแข็งมากกว่านี้อย่างแน่นอนครับ ดูตรงอกและร่องแขนของท่าน หรือพระองค์นี้ดูนะครับ ว่าความเก่ายังไม่ถึงยุคสมัยของสมเด็จโตท่านสร้างอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นฐานชั้นล่าง แม้จะเป็นพระที่มีผิวพรรณสวยงามนะครับ และวรรณะที่นุ่มนวล แต่ว่าคราบยุบแยกย่นหรือการลานของพระยังไม่ใช่ยุคของสมเด็จโตท่านสร้างอย่างแน่นอนครับ ลองสังเกตกันให้ดีๆนะครับ ว่าเนื้อหาและมวลสารการยุบแยกย่นมีเหมือนพระสมเด็จที่ทันสมเด็จโตหรือไม่ครับ ไม่ว่าตรงเศียรหรือเกศของพระจะมีการลานและปริแยกออกมาบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ยุคของสมเด็จโตท่านสร้างอย่างแน่นอนนะครับ จากการวิเคราะห์และดูอย่างลึกซึ้งแล้ว พระสมเด็จองค์นี้น่าจะสร้างขึ้นมาหลังยุคปี 2500 อย่างแน่นอนครับ และพระองค์นี้ก็จะมีเนื้อหาวรรณะที่นุ่มหนึบและสวยงามนะครับ เรามาดูด้านหลังของพระองค์นี้จะมีการปริแยกแตกหรือการลานของพระบ้าง แต่ก็ไม่น่าจะถึงยุคสมเด็จโตอย่างแน่นอนครับ แม้จะมีคราบแป้ง คราบรา ความลึกซึ้งนุ่มนวลของพระสวยงามก็ตามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกท่านดูแล้วคิดตามที่ผมพูดไหมครับ ว่ามันไม่น่าจะถึงยุคของสมเด็จโตท่านสร้างมาอย่างแน่นอนครับ ซึ่งเนื้อหาแบบนี้ถูกเอามาเล่นตีให้ทันสมเด็จโตมาแล้วหลายวัด ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยที่มีเนื้อหาแบบนี้ และก็พระวัดปากน้ำนะครับ ที่รุ่นสามจะมีเนื้อหาแบบนี้นะครับ ที่เซียนใหญ่หลายท่านหลายคนเอามาเล่นหาและมีราคาแพงทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดปากน้ำหรือวัดเกศไชโยก็ถูกเอามาเล่นเนื้อนี้หลายองค์แล้วนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ในมือของท่านไหนบ้างนะครับ ต้องเช็คดูให้ดีๆนะครับ ว่าเนื้อหาลักษณะพระแบบนี้ถึงยุคไหม ดูนะครับ เขามีคราบแป้งคราบความนุ่มหนึบและสวยงาม ต้องยอมรับนะครับว่าฝีมือการสร้างและการทำของพระสวยงามอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาและผิวพรรณของพระองค์นี้ และก็สององค์เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบและแนะนำให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ดูด้านข้างและการตัดขอบของพระก็ไม่น่าใช่ยุคของสมเด็จโตท่านสร้างอย่างแน่นอนครับ เนื้อหาผิวพรรณและวรรณะก็ไม่น่าจะใช่นะครับ พระสมเด็จที่ทันสมเด็จโตต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มีการยุบแยกแตกรานแบบพระที่อายุเก่าแก่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มีปีแยกและมวลสารต่างๆ ต้องเก่าจริงและเก่าอย่างนี้นะครับ และมีรอยปีแยกแตกหรือยุบแยกย่น และมีคราบน้ำมันตังอิ้วและปูนเปลือกหอยได้ชัดเจนอย่างนี้นะครับ ถึงจะทันและแท้ที่สมเด็จโตท่านสร้างต้องเนื้อแข็งอย่างนี้นะครับ แต่ก็มีความนุ่มผสมด้วยนะครับ และเรามาดูเนื้อหาของพระสมเด็จวัดเกศไชโยองค์นี้กันนะครับ ที่มีเนื้อหาเหมือนเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังองค์เมื่อกี้นะครับ เปรียบเทียบดูเนื้อหาว่าถูกนำมาเล่นกันนานแล้วนะครับ กับพระเนื้อหามวลสารแบบนี้นะครับ และท่านไหนที่มีพระเนื้อแบบนี้ต้องระวังตัวให้ดีนะครับ ดูนะครับ มีเนื้อหาที่วรรณะเดียวกันกับพระสมเด็จวัดระฆังองค์เมื่อกี้นะครับ เห็นแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่คือวัดปากน้ำรุ่น 3 นะครับ ที่มีเนื้อหาเช่นเดียวกับพระสมเด็จสององค์เมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้วัดปากน้ำรุ่น 3 สร้างเมื่อปี 2499 ก็พอจะน่าเชื่อถือได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังหรือวัดเกศไชโยไม่น่าจะเป็นเนื้อนี้นะครับ เพราะพระอายุ100กว่าปีมาความเก่าความแก่งต้องมีมากกว่านี้นะครับ แล้วทุกท่านคิดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เป็นพระที่ต่างยุคต่างสมัยกันทำไมมีเนื้อหาเดียวกันครับ มาให้ทุกท่านคิดและวิเคราะห์ร่วมกันกับผมจุนพลาน หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆทั้งหลายนะครับ จากผมจุนพลานขอบคุณครับ